สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Rainbow Six ก็มา ผมไม่ได้ลงคลิปมานานละ ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้ติดธุระ เดี๋ยวขอปิดห้องให้หมดก่อน ใส่ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้ โอ้ไม่ได้นานอ่ะ ชั้นหนึ่ง โหเห็นหมดเลย โอ้ โอ้ fucking god แรง ตัวสุดท้ายนี่หายาก ต้องมาแล้วจังหวะนี้ นานจังวะ คุยยิงไม่โดน วู้ โอ้ แม่เอ้ย fucking god เลย เออเหอะ แค่ตาแรกก็ล่อไป4 นาทีแล้ว <laughs> โคตรนานนะ ตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดีอะคิดไม่ออก เอานี่ก็ได้ เจอแล้ว โอ้โห เฮ้ยมันรู้แล้วโอ้โห ไม่ทัน เหลือกล้องเพื่อนอยู่ตัวหนึ่ง มาแล้ว เพื่อนมันบุกเลยเว้ย โอ้ยห้องตรงโน้นน่ะ โคตรไกล ไป ตรงนี้อยู่ใต้เรา แปะดิ เฮ้ย โดดได้วะ โดดไปดู เฮ้ย มันเก็บพวกเราไป2ตัวแล้ว โอ้โห ไหนแล้ววะ ขวามือ โอ้โห
Bestow upon Zanzibar the gift of your bounty.
อยู่ไหนวะ เฮ้ยโดนนะยิงโดนนะ อยู่ไหนวะ โอ้โหไม่ทันว่ะ โอ้โหอะไรวะ เอาออกกันหมดเลยฝั่งผม <laughs> เอา เข้าออกกัน เซ็งเว้ย เหลืออยู่4คนเยี่ยม เข้ามาครบแล้ว เกมเริ่มแล้ว โห มันเกิดข้างหน้ากันหมดเลย
Your fortune is on the tip of my tongue.
ไหนอะเฮ้ย เพื่อนมันเก็บหมดเลยวะ ไปแดก วู้ สุดยอด สองสามนัดล่วง โอ้เจอแล้วครับผม มันมีแจมด้วยเราเข้าไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเราแอบตรงนี้กัน ไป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  let's go เพื่อนแม่งบวกเลยวะ เฮ้ยเหมือนมันจะเจอ ไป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  ความแม่นไปไหนหมดละ อ๋อ เฮ้ย ปุ้ม เออ โถ่ ขอตีนสักตัวหนึ่งดิ อะไรวะ ไม่มีโดดได้ไงวะ ใครกระดึบวะ เอ้าล้มล้มล้ม เย้ ใครล้มวะอ๋อเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นี่มันรีคูด เรายิงใครวะรีคูดเหรอ Good job โอ้โห โอ้ชนะโว้ย อ๋อ MVP ด้วย <laughs> แหง ยิงไปมั่วๆโดนเฉยผมนี่ what the fuck <laughs> โอ้เก็บไป5ครับโอเค ได้ไหม เฮ้ยได้ด้วย <laughs> ก็แจ่มได้ซองด้วย มาดูกันว่าจะเกลือไม่เกลือ Open now เตรียมพร้อม อันนั้นน่ะไม่เกลือครับไม่เกลือสีฟ้าอย่างนี้ไม่เกลือแน่นอน เชโด ปืนอะไรปืนของ อะไรวะลืมชื่อแล้ววาคิลี่กับ แบ็คเบียด ของแร่ค่านะเนี่ยสติกเกอร์ ลายปืนสติกเกอร์นี้สุดยอด ปืนของปืนดีเซิร์นะของปืนดีเซิร์ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ เปลี่ยนลายเลยลายเดิมมันเก่าแล้วก็ไม่สวยด้วย นี่ สวยงาม สวยปะวะ ผมว่าก็โอเค ดีกว่าลายเฉยๆ แบบลายไม่มีลายอะไรเลย เปลี่ยนลาย โอเคครับ สวยงาม ซูมใกล้ๆเลย ดู ปืนบ้าอะไรวะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ฝากกดดูด้วย มีหลายเกมเลยที่ผมเคยเล่นไว้ ลองไปหาดูกันได้ในช่องผม แล้วก็ เกม Gangstar Vegas ผมก็ ยังทำคลิปเหมือนเดิมนะ แต่ ช่วงนี้ก็ต้อง เลื่อนออกไปก่อนนะ ผมไม่สามารถลงคลิปเกมนั้นได้ เพราะว่ามันเกิด ข้อผิดพลาด ที่มันแก้ไม่ได้ ผมก็เซ็งเหมือนกันนะ ก็ถ้าลงคลิปได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวกลับมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอน ก็ช่วงนี้ก็ดูเกม คอมพิวเตอร์ไปก่อนนะ เกมในคอมที่ผมเล่นแล้วลงให้ดูไปก่อน ก็ถ้าใคร ชอบก็ดูได้ <laughs> ก็ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย